ส่วนหัวข้อตามมาอันนี้สำคัญนะครับ เป็นตลาดใหม่แล้วทุกคนคาดหวัง มากๆรวมทั้งประเทศอื่นด้วยคาดหวังมากๆก็คือตลาดจีน วิทยากรท่านนี้นะครับ คือคุณสมชายอิสราวัฒนกุลนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทอี้หนินอาหารแช่แข็งบริษัท Golden Seafood International แล้วก็ห้องเย็นฉิงฟู่ท่านจะมาพูดเรื่องแนวโน้มการตลาดกุ้งส่งออกนะครับแนวโน้มตลาดกุ้งส่งออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังวิกฤตโควิด สิบเก้า ผมเกริ่นนิดนึงท่านวิทยากรท่านนี้ ไม่ถนัดทำสไลด์ ไม่ได้ถนัดเรื่องว่าคุยในลักษณะเหมือนพวกเราแต่ท่านถนัดว่าอยากรู้อะไรถามมา เดี๋ยวผมจะเป็นผู้ถามตั้งคำถามมาให้ท่านแล้วนะฮะถ้าตอบแล้วตอนนี้ใครถ้ามีคำถามอะไรหลังจากผมถามให้ลงแชทนะแชทตั้งคำถามมาเขียนพิมพ์คำถามมาตอนช่วงถามตอบจะได้ยิงคำถามไปให้ท่านวิทยากรท่านนี้นะครับ ขอเรียนเชิญคุณสมชายเลยครับส่งกุ้งไปจีนมากกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับโอเคครับ สวัสดีครับคุณสมชาย
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
ดีครับตอนนี้เราเราออนไลน์นะครับซูมมีคนฟังเฮียสมชายเนี่ยหลายร้อยคนเลยเฮียสมชายนะครับ
โอ้ ครับสวัสดีครับทุกคนครับ
ครับก็ ผมคงถามเฮียสมชายนะครับ
ครับ
ในฐานะเป็นวิทยากรท่านที่สาม เฮียชายผมขออนุญาตถามเฮียชายเป็นภาษาไทยนะครับไม่พูดภาษาจีนกับเฮียชายนะ
ครับ ครับ
ครับก็ ตลาดจีน ตลาดกุ้งจีน ในเมืองในมุมมองของเฮียสมชาย มีอนาคตไหมครับของกุ้งไทย
กับสำหรับของวิกฤต สองพันสอง ยี่สิบ วิกฤตทางประเทศไทยน่าจะโอกาสได้มากกว่าประเทศทั่วไป นะ ถามว่าตลาดจีนประเทศไทยมีโอกาสแค่ไหนก็สามารถมีโอกาสโตได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาสได้มากกว่าอินเดียหรือเอกวาดอร์ทำได้มากกว่า
เฮียชาย ปีที่แล้วเนี่ยตอนปีตอนปีหกสองเนี่ย เราส่งไปจีน สามหมื่นหนึ่งพัน ตัน
กับ
ตอนปีหกหนึ่งเราส่งไป สองหมื่น ตัน
กับ
ปีเนี้ยสามเดือนเนี่ย เราส่งโตไปกว่าเดิมกับสามเดือนแรกของปีแล้วอีกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์เฮียชายว่าเรามีโอกาสโต
กับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ สามหมื่น
มีโอกาสโตได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับจาก
เป็นห้าหมื่นตัน
สามหมื่น ตันเป็น หกหมื่น ตันไม่น่าจะยากครับ
โอ้โห เฮียชายมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มั่นใจครับ
จีนนำเข้ากุ้งปีละกี่ตันเฮีย
จีนนำเข้าจากปกติผู้เราน่าจะรู้ๆกันอยู่น่าจะอยู่ที่ประมาณล้านตัน
หนึ่งล้านตัน
กับตัวเลขประกอบอยู่เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดแสนตันถึงแปดแสนตันแต่จริงๆน่าจะมีอยู่สามแสนตันเนี่ยไม่ได้ประกอบด้วยตัวเลขน่าจะนำเข้าจริงๆน่าจะอยู่ที่ล้านตัน
ใช่ฮะ หนึ่งล้านตันนำเข้า
ครับครับ
แล้วประเทศไทยส่งไปจีน สามหมื่น ตัน
ครับ
แสดงว่าไทยแชร์ในจีน สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
เวลาคนจีนพูดถึงกุ้งไทยเขาพูดถึงว่าไงครับภาษาจีน
คือคือคืออย่างนี้ครับ
ครับ
คือของประเทศไทยที่ส่งกุ้งเข้าไปเนี่ยคือของเกรด เอ ที่สุดตลาดที่จีนเนี่ยมันมีสามระดับบนกลางล่าง
ครับ
ทุกวันนี้ตลาดจริงที่ตลาดที่ไทยส่งกุ้งเข้าไปเนี่ยอยู่ตลาดบนทั้งหมดไม่ได้อยู่ตลาดกลางแต่อยู่ตลาดล่าง
ครับ
นะ ที่เห็นได้ว่าคือตลาดบนเนี่ยยังต้องการอยู่ประมาณสักสามสิบหรือ มากกว่าได้อีกสามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทุกวันนี้ถามว่าปัญหาว่าทำไมเราส่งแค่สามหมื่นตันหรือห้าหมื่นตัน
ครับ
เนื่องจากว่าประเทศเอกวาดอร์หรือประเทศอินเดียหลายประเทศเนี่ยมาต้องการส่งเข้าไปในจีนเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะว่าตลาดจีนมันค่อนข้างใหญ่ ทุกวันนี้ตลาดของราคาของประเทศไทยกับประเทศอื่นเนี่ยราคาต่างกันอยู่ประมาณสักสามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาเลยตัวเนี่ยมาทำให้ตลาดที่เราจะขยายอยู่เนี่ยค่อนข้างจะลำบากอยู่นิดนึง เพราะเห็นได้ว่าต้องใช้เวลาถ้าสมมติราคาต่างจากอินเดียหรือต่างจากเอกวาดอร์ไม่มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ผมคิดว่า ตลาดตรงนี้จะขยายอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าจะยากครับ
เฮียชาย ผมพูดแทนเกษตรกรนะครับ
ครับ ครับ
ราคาเนี่ยตอนนี้กุ้งไทยเนี่ย เราเกษตรกรก็ไม่ได้กำไรมาก ถ้ารวมความเสี่ยงแล้วราคาเราพูดตรงๆนะครับราคาก็ไม่ได้ว่าทำให้เกษตรกรรวยมากๆเลยเฮียชายเข้าใจไหมฮะราคาตลาดนี้
ครับ ครับเข้าใจครับเข้าใจครับ
ผมมองว่าสมมุติหรือเรื่องจริงว่าวันนี้เราขายไปจีนตลาดพรีเมียม
ครับ
ถ้าเรายังคงเข้าสู่จีนในตลาดพรีเมียม จะขยายได้สักกี่เปอร์เซ็นต์
น่าจะขยายได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขยายได้อยู่
สามหมื่นตัน สี่หมื่นห้าพันตันถึงห้าหมื่นตันทำได้ใช่ไหมครับ
ถึงหกหมื่นตัน ครับ ได้ ได้ครับ
ได้ใช่ไหมครับ
ได้
แล้วผมก็ถามต่อว่า ถ้าผมเป็นเกษตรกร ผมต้องการบอกเฮียชายผมต้องการขายตลาดจีนเพราะว่าตลาดอเมริกาก็ลำบากตลาดญี่ปุ่นก็ลำบากตลาดจีนตอนนี้อีกินกุ้งเนี่ยมากที่สุดในโลกแล้วล้านกว่าตันถูกต้องไหมครับเฮียชาย
ครับ ครับครับ
คนจีนกินกุ้งมากสุดในโลกมากกว่าอเมริกามากกว่าญี่ปุ่นเพราะคนจีนเยอะ ผมต้องทำยังไงครับถึงคิดว่าทำกุ้งให้ห้องเย็นที่ส่งออกไปจีน
ครับ
happy ส่งได้แข่งขันได้
ครับปัญหาคือทุกวันนี้ทำไม ของที่ไทยทำไมส่งไปที่ จีนทำไมน้อยเนื่องจากว่าของประเทศไทยที่เลี้ยงกุ้งมาคุณภาพก็ยังดีแต่ว่ายังขาดด้วยว่าคุณภาพตรงสี สีกุ้ง
สีเหรอฮะ
สีกุ้งครับ เนื่องจากว่าเกษตรกรประเทศไทยที่เลี้ยงอยู่เนี่ยส่วนมากจากสียี่ห้ายี่สี่ยี่ห้าต่างๆเนี่ยยังไม่ได้ปริมาณถึง เป้าหมายที่เราต้องการ
เฮียต้องการเท่าไหร่กุ้งขาวสี
เอากุ้งขาวผมต้องการอยู่ที่มาตรฐานอยู่ที่ยี่สี่ยี่ห้า
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ครับ
ขึ้นไป
ขึ้นไปครับ
อ่า
ยี่สี่ยี่ห้าถ้ามาสีทำได้ตรงนี้สามารถจะขยายตลาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าจะยากตรงนี้เนื่องจากว่าทั่วในเกษตรกรไทยเนี่ย ยังไม่เข้าใจว่าการเลี้ยงของต้นทุนเพราะว่าเออจริงไม่ซื้อแต่มีคนอื่นซื้อ อะไรเนี่ยคือผมคิดว่ายังไม่เข้าใจตรงนั้นมากกว่า
ใช่ ครับ สมมุติสีผ่านสมมุตินะครับ
ครับ
เอ่อไซส์ที่ไป ไซส์กุ้งที่ไป
ไซส์ไม่ ไซส์ไม่มีปัญหาจากยี่สิบตัวไปถึงเจ็ดสิบตัวไซส์ไม่มีปัญหาขอให้เกษตรกรเลี้ยงตัวสีได้ตรงนั้นไม่น่าจะติดครับ
อันนี้เฮียชายเน้นสีไซส์ยี่สิบจนถึงเจ็ดสิบถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
ถามต่อ ฤดูกาลไหนที่เฮียชายคิดว่ากุ้งไทยไปจีนง่ายๆลื่นๆ
ของจีนเนี่ยน่าจะเหมือนที่ คุณตู่ที่บอกเมื่อกี้ว่าของประเทศจีนเนี่ยน่าจะประมาณหก เจ็ด แปดกุ้งของเขากำลังจะออกมา
ครับ
ตรงนั้นทางไทยน่าจะดีเลี่ยงตรงนั้นนิดหนึ่ง ผมคิดว่าหลังจากทั้งปีไม่น่าจะมีปัญหาครับ
เดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเป็นเดือนที่ถ้าไทยไปจีนลำบากถูกต้องไหมครับเพราะกุ้งจีนออก
ครับ ไม่ลำบากแต่ว่าของจริงเนี่ยเขาต้องผู้บริโภคของของประเทศจีนในภายในจีนให้หมด
อ่ากินภายในประเทศ
ครับครับ
ส่วนเดือนอื่นไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ
ไม่มีปัญหาครับครับ
เฮียชายรับซื้อคือเป็นกุ้งเป็นใช่ไหมครับกุ้งเป็นไป
ครับครับครับ
frozen ที่โรงงานหรือกุ้งเป็นไปต้มใช่ไหมครับ
คงเป็นไปตรงครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ผมเรียนถามอีกอันหนึ่งของเฮียชาย แล้วถ้า มุมมองของเฮียชายราคา เอาตรงๆเลยนะครับราคาที่คิดว่าห้องเย็นรับซื้อแล้วทำตลาดจีนได้ไม่ยาก สมมุติไซส์สามสิบไซส์ห้าสิบเท่าไหร่ครับเอาตรงๆเลยนะครับประมาณ
กับ สามสิบน่าจะอยู่ที่ประมาณสักสองร้อยถ้ามาผู้ผมมองอยู่น่าจะอยู่ที่สองร้อย สองร้อยสิบไม่น่าจะพลาดถ้ามาสี่ยี่สี่ยี่ห้าได้นะ แต่ถ้ามาสี่สิบตัวก่อนน่าจะอยู่ที่ร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยแปดสิบผู้ผมมองมองอยู่มาตรการมันน่าจะอยู่ตรงนี้ร้อยแปดสิบบาทที่ตั้งแต่ถ้ามาเจ็ดสิบตัวน่าจะอยู่ที่ประมาณสักร้อยห้าสิบบาทเป็นที่ตั้งครับ
ครับ ครับ สี่สิบตัวเท่าไหร่นะครับเฮียชัย
ร้อยแปดสิบครับร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยแปดสิบ
ตัวร้อยแปดสิบเจ็ดสิบตัวอยู่ที่ร้อยห้าสิบ
ครับ ครับ
นี่คือจับกุ้งเป็น
ครับ
ใช่ไหมครับจับกุ้งเป็นที่แล้วก็ผมเรียนถามเฮียชัย
ครับ
คือ ผมฟังอย่างนี้ละโจทย์ของผมมีละผมต้องทำสี ผมต้องขายกุ้งให้เฮียชัยในในช่วงที่เหมาะสมแล้วราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณนี้
ครับ ครับครับ
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ จีนที่เราส่งไปจีนเฮียชัย ยี่สิบกว่าปีที่เฮียชัยส่ง คู่แข่งเรา ตลาดพรีเมียม มีไหมครับ
เอ่อคือคู่แข่งทางไทยมีไหมไม่มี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 แต่ว่าปัญหาบางครั้งเนี่ยเอกวาดอร์หรือทางอินเดียเนี่ยราคาของเขาเนี่ยต่างจากเรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้บริโภคเนี่ยเขาจะไปกินของถูกมากกว่า ของถูกมากกว่าเนื่องจากว่าราคามาต่างกันเยอะมากไปถ้ามาต่างกันทำไม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยร้อยบาทเนี่ย ของเราขายร้อยหนึ่งของผู้อื่นขายแค่หกสิบบาทตรงนี้ผมคิดว่าผู้คุมกลางเนี่ยเขาจะไม่ใช้ของไทยแต่ผู้บริโภคอาจจะไม่รู้ว่านี่คือของไทยหรือของเอกวาดอร์หรือของอินเดียเขาจะไม่รู้
ครับ
ร้านอาหารเนี่ยเขาจะใช้ของถูก เข้าไปทานอาหารประกอบออกมา โรงงานหรือต่างๆเนี่ยผู้บริโภคจะไม่รู้เลยว่า ร้านอาหารเนี่ยเขาจะซื้อของถูกอย่างเดียวเพราะซื้อถูกกำไรมากกว่าอะไรเนี่ยครับ
อ๋อ แล้วอย่างนี้เฮียชัย โอกาสเปิดตลาดใหม่ในจีนของของไทยเราเนี่ย จะมีโอกาสมากไหมครับจากตลาดพรีเมียมลงมาสู่ตลาดตรงกลาง เพราะว่าปริมาณเนี่ยคือคนบริโภคส่วนใหญ่ในจีนตลาดจีนเป็นตลาดตลาดกลางกับตลาดล่างถูกต้องไหมครับตลาดพรีเมียมตลาดจะเล็กกว่า
ครับครับ ครับ
แล้วกุ้งไทยที่ย่อยลงหน่อยคุณภาพไม่ถึงแต่เป็นกุ้งที่ดีนะครับแต่คุณภาพอาจจะตกเกรดหน่อยเรามีโอกาสเปิดตลาดที่จีนได้เพิ่มไหมครับ
ครับ เปิดได้ครับนั่นคือขึ้นอยู่กับว่าราคาแหละครับ
อยู่ที่ราคาอย่างเดียวเลย
ขึ้นอยู่กับราคาตรง ครับครับอยู่ที่ราคาอย่างเดียวเลย
เหรอครับ
ครับครับ
ผมย้อนมาอันนึงเฮียชายครับ แล้วกรณีถ้าเป็นกุ้งกุลาดำนะครับ เราสามารถเปิดตลาดได้ไหมครับ กุ้งดำจับเป็นลาย
กุ้งกุลากุ้งกุลาทุกวันนี้ทางทางเราก็เปิดตลาดเต็มที่อยู่พออย่างที่ว่าโกลเด้นทางใต้ที่ระนองโกลเด้นซีฟู้ดนี่ก็พยายามกุ้งกุลาเป็นหลักอยู่แล้วทุกวันเนี่ยคือพยายามโกลเด้นเนี่ยพยายามส่งเสริม กุ้งกุลาเกษตรกรกุ้งกุลาเต็มที่อยู่แล้วทุกวันเนี่ยคือข้างๆโกลเด้นทั้งนั้นก็ทำตลาดกุลาเต็มที่อยู่ครับ
ครับครับ ก็ ในมุมมองเฮียชัย ผมถามผู้บริโภคจีน ชอบกินพรีเมียมนะครับ
ครับ
ชอบกินกุ้งขาวหรือกุ้งดำครับ
ชอบกินกุ้งขาวมากกว่ากุ้งดำ
อ๋อวันนี้ชอบกินกุ้งขาวมากกว่ากุ้งดำเหรอครับ
ครับครับครับ
เหตุผลเพราะอะไรครับ
เพราะว่าเนื่องจากว่ากุ้งขาวเนี่ยนุ่มกว่าแล้วก็กุ้งกุลา เนื้อมาจากกระด้านนี่เองพอคุณจริงเนี่ยพอเวลาซื้อเข้าไปต้มปุ๊บเนี่ยกุ้งกุลาสีสามารถจะสดกว่าเลยสวยกว่ามันเลยแต่ถึงว่าหน้าตาจะดีกว่า
ใช่ ใช่ครับ
แต่ทีนี้ขอซื้อของกุ้งกุลาเนี่ยถามว่าเขานิยมไหมกุ้งกุลายังนิยมอยู่
ครับ
เพราะว่าซื้อสีสามารถทั้งงานสดทั้งงานจะสวยครับ
แต่กุ้งขาวคนชอบเพราะว่าเนื้อนุ่มกว่า
เนื้อนุ่มกว่าครับ
ครับแล้วก็ ที่บอกผมคำถามนะฮะสองสามข้อแรกแรกเรื่องตลาดว่าโอกาสตลาดกุ้งไทยที่ใจจะไปจีนโอกาสขยายนะครับ
ครับ
นะครับ อ๋อแล้วก็อันที่สองคือ วันนี้กุ้งขาวถ้าเราสามารถทำราคาได้ก็เป็นตลาดตรงกลาง แล้วตลาดโอกาสขยายตลาดก็มีมากขึ้นถูกต้องไหมครับพี่ชาย
มีค่ะมีค่ะตลาดยังรอรับอยู่เยอะครับ
เนี่ยมีคำถามมา ผมเห็นเขาเขียน มาถามว่าพี่ชายครับ ตอนนี้กุ้งไปจีนติดขัดปัญหาทำไมกุ้งถึงไปไม่ได้ เจอปัญหานี้ไหมครับเฮียชาย
ครับคือตอนนี้คือหลังจากโควิดตรงนี้ทั้งโรงงานหรือทั้งของไทยนี่ก็ทั้งเราก็ค่อนข้างจะห่วงใยอยู่ นะคุณหมอ เนื่องจากว่าที่ผ่านมามกราคมกุมภามีนาผ่านมาตลอดคือว่าทางประเทศจีนเนี่ยเขาไม่ได้ตรวจเขาปล่อยผ่านให้ผู้บริโภคของ ประเทศจีนเนี่ย เนื่องจากว่ามีโควิดเนี่ยเขาปล่อยโอกาสให้ทางเรา ผ่านตลอดเวลาไม่ได้ตรวจ ตอนนี้ผมจะห่วงใยอยู่ข้างๆคือจากนี่ต่อไป นะ คือจากที่ หลังจากวันที่ห้า เดือนเดือนห้าวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผู้เราที่จะเดือนนี้จะเข้าไปได้จะได้ประมาณสักสิบตู้
ครับ
ประมาณสักสิบตู้เนี่ยเกิดร้อยเปอร์เซ็นต์จะถูกตรวจทุกตู้แหละ
หลังวันที่หนึ่งพฤษภากุ้งไทยที่ไปจีนจะถูกตรวจเช็คร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่จะไปจริงเนี่ยจะตรวจทุกตู้ผมแรกข้างๆว่ากุ้งต้มไม่น่าจะมีปัญหาแต่กุ้งดิบผมคิดว่าน่าจะปัญหาจะตามมา
ขอโทษครับเฮียชัยตรวจอะไรครับเขาตรวจอะไร
ตรวจในเคมีทั้งทั้งหมดเลยครับ
ตรวจยาปฏิชีวนะ
ครับครับครับ
ตรวจสารตกค้างถูกต้องไหมครับ
ครับครับ
ก็อันนี้เป็นเป็นข้อมูลใหม่นะครับสมัยก่อนเขาสุ่มตรวจไม่ใช่เหรอครับเฮียชัย
ใช่สมัยนู้นส่งตัวเนื่องจากหลังจากโควิดตรงนี้สิ่งที่เขาป้องกันประเทศของเขาหรือต่างๆเนี่ยเขาต้องตรวจร้อยเปอร์เซ็นต์มากขึ้นครับตรงนี้ผมจะห่วงใยอยู่จุดนี้
ก็อันนี้พอเฮียชัยพูดอย่างนี้ เป็นโจทย์ให้พวกเรานะครับเกษตรกรรวมทั้งของทางบริษัทต่างๆด้วยคงต้องบอกพวกเราว่าเราก็ต้องระวังเรื่องสารหรือยาตกค้าง
ครับ
ไม่งั้นไม่งั้นก็จะมีปัญหานะครับเพราะว่าตลาดนี้เป็นตลาดผมใช้อย่างนี้เป็นตลาดความหวังนี่พูดแทนเกษตรกรโดยความเห็นส่วนตัวนะครับเป็นตลาดความหวังของประเทศไทย
ครับ ครับครับ
ว่าเราจะพึ่งอเมริกาพึ่งยุโรปหรือพึ่งญี่ปุ่น โอกาสขยายคงยากแต่ถ้าเป็นตลาดจีนนี่มีโอกาสขยายพอตรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเล่าให้เฮียชายฟังนะครับเกษตรกรไทยเราทุกพูดถึงนะเราใช้ยาหรือเคมีภัณฑ์น้อยกว่าประเทศอื่นเยอะแยะเลยนะครับเฮียชายนี่เรียนตรงๆนะฮะส่งไปอเมริกาส่งไปญี่ปุ่นเนี่ยของไทยกุ้งไทยเนี่ยเราแทบไม่โดนตรวจไม่ไม่เจอสารตกค้างเลยนะครับแต่ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะห้องเย็นเราตรวจเข้มแล้วสองเกษตรกรเรามีความรู้แต่พอบอกไปจีนเฮียชายกุ้งคนอื่นไปจีนถูกตรวจเหมือนกันไหมครับ
ครับ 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 ถูกตรวจครับทั้งทุกทุกประเทศตรวจทั้งหมดเลยครับจากนี้ไปต้องตรวจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ครับก็เดี๋ยวคงฝากนะฮะเห็นอาจารย์วศินเห็นพี่อำนาจเห็นคนเลี้ยงกุ้งนะโกลันก็อยู่ในนะฮะแล้วก็เห็นทางสุราษฎร์เฮียชายพี่สมชายสุราษฎร์พี่ชนะสุราษฎร์นะครับ
อ๋อ ครับ
ก็ฝากกันด้วยอันนี้เป็นข้อมูลนะครับ เฮียสมชายผมมีคำถามมีคำถามหนึ่ง เกษตรกรจริงๆถามว่าออเดอร์กุ้งจะเข้ามาช่วงไหนเกษตรกรจะได้วางแผนได้เลี้ยงได้เฮียชายบอกให้หลบเดือนหก เจ็ด แปดถูกต้องไหมครับ
ครับ
เดือนอื่นฮะวางแผนยังไงครับ
วางแผนได้เต็มที่เลยครับ
เต็มที่เลย
เต็มที่เลยครับ
เฮียชายซื้อนะ
ขอให้สม่ำเสมอยังไม่ใช่ว่าเดือนนี้มีอยู่พันตันเดือนหน้ามีอยู่แค่ร้อยตันตรงนี้คือน่าจะลำบากอยู่นิดหนึ่ง แต่ว่าต่อนี้เนี่ยออกมาห้าร้อยตันคือห้าร้อยตันขอให้สม่ำเสมอนิดหนึ่งครับ
อ่ะเฮียชาย ผมผมพูดเกษตรกรที่ถามคงคงนั่นแล้วนะฮะว่า
ครับครับ
ว่าเขาอยากรู้เลี้ยงก็เลี่ยงเดือน หก เจ็ด แปดนะครับเหมือนกับสอดคล้องกับที่คุณตู่สรพัฒน์ชี้ให้กราฟให้เห็นนะฮะว่าผลผลิต ผมถามเฮียชาย ในฐานะคนส่งออก
ครับ
ต้องการให้เกษตรกรไทย ทำอย่างไรครับ ตลาดไปจีนถึงจะขยายมากกว่านี้ที่ที่ก็เลยพูดมาสีต้องได้ปริมาณสม่ำเสมอราคาต้องได้ เออจะฝากอะไรอีก
คือคือคือจะฝากเกษตรกรหน่อยคือว่าขออย่างเดียวคือทำสีสำคัญที่สุดสิ่งที่หนึ่ง นะ สียี่สิบสี่ยี่สิบห้าแต่ขอราคาแพงกว่าประเทศอื่นอย่างมากเกินกว่าประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะมากมากกว่า สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดว่าตลาดน่าจะค่อนข้างจะขยายลำบากอยู่ที่หนึ่งครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ไหวใช่ไหมเฮียชาย
ไหวไหวไหวสิบเปอร์เซ็นต์ได้แต่อย่ามากกว่าสิบ
ผม ผมยกตัวอย่าง
ครับ
สองร้อยเป็นสองร้อยยี่สิบไหวนะ
ไหวครับ
ใช้สามสิบเออ
ครับครับครับ
นะผมก็พูดแทนเกษตรกรก็
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ห้องเย็นไม่ลำบากใจ
ไม่ลำบากใจครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็มีคำถามมาอีกนิดนึงเฮียชายของไปจีนสมมุติเขาเจอสารตกค้าง ในกุ้งที่ไปจีน
ครับ
จริงส่งกลับหรือทำลายครับ
ส่งกลับครับ
ส่งกลับส่งกลับแล้วเฮียชายเอาไปขายใครครับ
ส่ง ส่งกลับไม่รู้จะไปไหนจะนี่จะไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อ
ที่ผ่านมาเคยไม่เคยโดนส่งกลับใช่ไหมครับ
ยังยังยังครับ
ที่ผ่านมาไม่เคยโดนส่งกลับเฮียชายถ้าโดนส่งกลับอย่าส่งมาขายคนไทยนะครับเฮียชาย
ครับครับ อ้าวไม่ออกจากไทยไม่กลับไทยจะไปไหนครับ
ครับไม่ทราบเดี๋ยวเขาเร่งเวลาแล้วครับเฮียชายเฮียชายมีอะไรฝากครับสุดท้ายครับฝากให้เกษตรกรไทย
ครับ
นิดนึงครับ มีอะไรฝากให้เกษตรกร
อ๋อคือถ้ามาเกี่ยวกับที่เลี้ยงกุ้งออกมาปริมาณหรือราคาสิ่งเหล่านี้ไม่ต้องไปห่วงใยนะ ทางเราที่ทางการตลาดทางเราก็เข้าใจหัวอกเกษตรกรอยู่แล้วทางเราก็พยายามจะทำราคาดีที่สุด หรือคุณภาพน่าจะทำได้ ง่ายที่สุดทางเราก็พยายามจะไปสื่อสารทำตลาดหน้าที่ตรงนี้อยู่แล้วขอให้เกษตรกรว่า จะมามองทางเราว่าเราจะมารังแกหรือจะมาทำอะไรทางเราไม่ไม่ได้ทำจิตจลักษณะนั้นขอให้ เกษตรกรเข้าใจว่าเราตั้งใจจะมาเกษตรกรอยู่ได้คือโรงงานอยู่ได้เกษตรกรอยู่ไม่ได้โรงงานก็อยู่ไม่ได้ผมขออย่างเดียวคือว่า ขอเกษตรกรมั่นใจห้องยิงนี่หนึ่งว่าทั้งเราทำหน้าที่ของเราเต็มที่อยู่แล้วครับ
ครับก็ฟังแล้วผมก็เอชาย
ครับ
พูดจากใจจริงนะ
ครับ
รู้จักกันมาเป็นสิบปีละ ทำอย่างที่พูดนะเฮีย แล้วพูดอย่างที่ทำ
ครับครับ
นะครับทำอย่างที่พูดพูดอย่างที่ทำแล้วก็
ครับ ครับ
ผมผมเรียนพวกเรานะครับเฮียสมชายเนี่ยสามห้องเย็นที่แกเป็นผู้บริหารและถือหุ้นเนี่ย ปีที่ผ่านมาส่งกุ้งไปจีนรวมกันเบ็ดเสร็จประมาณหมื่นตัน
ครับ
ประเทศไทยส่งกุ้งไปจีนอยู่สามหมื่นเศษ ผมเชิญวิทยากรท่านนี้ก็จริงๆต้องขอขอบคุณ คุณหมอเตี้ยนะฮะบอก พี่หมอเชิญเถอะเพราะว่าตรงจุดแล้วเราก็มีความความ connection หรือรู้จักกันมาก่อนแล้ว โอกาสที่กุ้งไทยจะขยายไปได้จนถึง สองหมื่นสาม อีก สองหมื่น ตันเป็น ห้าหมื่น หกหมื่น ตัน ก็มีโอกาสนะครับเฮียชาย
มีครับมีครับ
ก็ ผมขอขอบคุณเฮียชายนะครับครับก็
ครับครับ
เดี๋ยวเฮียชายอยู่ก่อนนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถอดเอาไปไหนนะเดี๋ยวจะมี
ครับครับครับ